วันเฉลิมพาเลาะเลาะทุกที่ที่อยากไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ชายนะครับที่ทินกรนะครับเป็นหมอลำอันดับต้นๆอยู่ในใจผมเลยนะครับผมมาฟังลำเพราะๆสดๆกันเลยนะครับ
โอ้ย สมควรแล้ว แม่นเอ้ยลาโอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา เราฟังลาลำแต่ต้นจนถึงบอนอวสาน บทนิทานกินใจได้นั่งฟังกันจนแจ้งหลักการแสดงขึ้นนี้แนวไหนดีฝากไว้แน่โอ้ย นอ หนึ่งรุ่งที่ว่าเด้อแม่ขอยืนยันรับใส่สถาไทยผู้แต่งทาน ละได้มาล้ำหอดบ้านสถาใหญ่ผู้ใจบุญเป็นพระคุณเหลือแสนแม่นตายบ่ลืมใด ละจวนเวลามาไกลสิไกลกันไปคนทีโอ้ย นอ เวลาจวนเลียงกี่สุมหลานนี่สิห่างลา ขออวยพรให้แม่ป้าเทิงปู่ย่าอาอาวเทิงหนุ่มสาวผู้เคยชมเคยชมหมู่กับผมในคืนนี้ ละจังแม่นดีเหลือล้นเป็นแรงใจให้สู้อย่าง การอยู่กินต่างๆถึงมาน้ำและเข่าแม่ครูเจ้าได้เบิ่งแยง ละพร้อมทั้งเงินบาทแบ่งเอามาปอนมาแถมมาไล่แซมมาโร ข้องใส่คอมาหอมกุมละคิดฮอดซุ่มกินเหล้าหน้าเวทีพากันมวนนี่ก็พอสมควรเวลาจวนมอแจงเสียงท้องเหลื่อมเป็นซองมา ขออวยพรให้แม่ป้าก่อนสิห่างลาหนีให้อยู่ดีมีแห้งสู่คนเด้อเจ้า ละคันเห็ดนาให้มันเขาคันทำงานให้เงินอังโอ้ย โน คิดอีหยังไก่ใดคือใจตั้งเม่นสู่แนว วันนาใสดังแก้วยามิมนลาสีอายุยืนพันปีจังผมอวยพรไว้ ละยามีเจ็บอย่ามีไข้ ทั้งหัวใจให้สดชื่นวันหรือคืนให้พบพ่อผ่านต้องแต่สิ่งดี พวกผมลามือนี้ปีใหม่คงมาเจอ ลาเหล่าเด้อแฟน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 สิสั่งลาในตอนท้าย ละมาเสียดายเวลาจอ เอาละน้อ ขอลาก่อน ละคันบุญนี้คงได้ย้อนมาลำลอง ให้ท่านฟัง โอ้ยเดโน โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ลันนา